แล้วก็กลับมาในช่วงหนึ่งของรายการของเรานะครับ ซึ่งช่วงนี้ครับดูสนุกดูเพลิน แต่ว่าได้สาระแล้วก็ได้ความรู้กันด้วยนะครับ เรื่องเล่าจากร่างกายกับหมอเอ้วครับ
วันนี้เนี่ยเราคุยเกี่ยวเรื่องของผ่าตัดส่องกล้องกันไป ผมอยากจะเสริมต่ออีกนิดนึงในแง่ของวิทยาศาสตร์ ว่าการผ่าตัดเล็กกับการผ่าตัดที่มีแผลใหญ่ๆเนี่ยมันมีผลกับร่างกาย ในภาพใหญ่เนี่ยยังไงบ้าง แรกสุดเลยเนี่ยผมก็ต้องขออนุญาตเท้าความถึงเรื่องที่ผมเคยคุยกันไว้ก่อนเรื่องของความเครียดของร่างกาย จำได้ไหมครับผมเคยพูดว่าความเครียดทางการแพทย์เนี่ยมันจะแบ่งเป็น2อย่างด้วยกัน แบบหนึ่งคือความเครียดทางด้านจิตใจ ซึ่งเราเป็นความเครียดแบบที่เรารู้จักกันทั่วไปคือเรื่องเครียดของเรื่องงานเรื่องของการเงินเรื่องของการเมืองต่างๆ แบบที่2เนี่ยก็คือเรื่องของความเครียดทางร่างกาย ความเครียดทางร่างกายที่ผมเคยอธิบายไว้ก็คือเป็นเรื่องของการที่ร่างกายของเราเนี่ย หลุดไปจากสมดุลและร่างกายต้องพยายามจะดึงร่างกายกลับเข้าสู่ภาวะสมดุลอีกครั้งหนึ่ง เช่น น้ำตาลในเลือดต่ำเกินไป สูงเกินไป เลือดเสียจากร่างกายมากเกินไป หรือว่าอุณหภูมิของร่างกายเปลี่ยนมากเกินไป ทั้งหมดเนี่ยมันคือความเครียดของร่างกาย เมื่อพูดถึงการผ่าตัดเนี่ยก็คือพูดถ้าว่ากันตามตรงมันคือการบาดเจ็บของร่างกายถูกไหมครับ ขนาดของแผลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ การผ่าตัดแบบสองกล้องเนี่ยลักษณะของแผลจะเป็นลักษณะของแผลเล็กๆ ซึ่งเราสามารถเล็กพอที่จะสอดเครื่องมือเข้าไปได้ แต่การผ่าตัดปกติเนี่ยต้องมีการผ่าซึ่งมีการเปิดแผลค่อนข้างใหญ่ เมื่อร่างกายเนี่ยมีแผลที่ใหญ่เนี่ย มันก็คือไปกระตุ้นระบบการทำงานความเครียดของร่างกายนั่นเอง ทีนี้เราเคยคุยกันไว้ แล้วก็ในหนังสือเนี่ยผมเคยเขียนถึงเรื่องนี้เอาไว้ ในรายละเอียด ผมขอเล่าให้ฟังสั้นๆ ปกติเมื่อร่างกายเราเครียดเนี่ย ร่างกายเราพยายามตอบสนองโดยการที่มันจะมองว่านี่คือภาวะฉุกเฉินละ สิ่งที่ต้องทำก็คือมันต้องพยายามที่จะ ภาวะฉุกเฉินที่ว่าในธรรมชาติส่วนใหญ่จะตามมาด้วยการสู้หรือการหนี อาจจะเป็นสู้กับเสือหรือว่าต้องวิ่งหนีสิงโต ฉะนั้นร่างกายเนี่ยจะมีการปั๊ม ปริมาณน้ำตาลจำนวนมากเนี่ยออกมาในเลือด ปริมาณไขมันในเลือดเนี่ยก็จะสูงขึ้น ความดันจะสูงขึ้น หัวใจเต้นเร็วขึ้น ภูมิคุ้มกันเนี่ยจะทำงานน้อยลง แล้วระบบไตก็จะทำงานน้อยลงด้วย ดังนั้นจะเห็นว่าการผ่าตัด ซึ่งมีแผลที่ใหญ่เนี่ย มันจะทำให้ร่างกายเนี่ยตอบสนอง ด้วยระบบฉุกเฉินเนี่ยรุนแรงกว่า ดังนั้นจะเห็นว่าความแตกต่างระหว่างการผ่าตัดแบบสองกล้องกับแบบการผ่าตัด แบบใช้มีดที่มีแผลที่ใหญ่กว่า มันไม่ได้อยู่แค่ขนาดของแผล แล้วก็มันก็ไม่ได้อยู่แค่ความสวยงามเท่านั้น หรือความเจ็บเท่านั้น แต่มันคือผลระยะยาวกว่านั้นอีก เช่น การฟื้นตัวปกติหลังการผ่าตัดไปจะต้องมีการซ่อมแซมบาดแผลร่างกายเนี่ยต้องพยายามซ่อมตัวเอง การซ่อมตัวเองเนี่ยในช่วงที่ยังซ่อมเนี่ยมันเป็นความเครียดของร่างกาย ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยสำหรับคนหลายคนซึ่งอาจจะมีภาวะ โรคแทรกซ้อนอยู่แล้ว เช่นเรื่องของเบาหวาน เรื่องของความดัน เรื่องของไขมันสูง หรือว่าอายุมากเนี่ย ทำให้ภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงเนี่ย ภาวะต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะควบคุมได้ยากขึ้นหรือว่าทรุดลงได้ ดังนั้นจะเห็นว่าแผลผ่าตัดที่มีขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่เนี่ย มันไม่ได้จบแค่ในช่วงการผ่าตัดหรือหลังผ่าตัดสั้นๆเท่านั้นเอง แต่มันยังมีผลกระทบระยะยาวต่อเนื่องไปอีก หรือในบางครั้งในบางคนซึ่ง ภูมิคุ้มกันในช่วงที่ร่างกายพยายามซ่อมแซมตัวเองเนี่ยต่ำลงเนี่ยอาจจะมีภาวะติดเชื้อแทรกซ้อน ซึ่งอาจจะมีผลกระทบยาวไปกว่านั้นอีกด้วยซ้ำเห็นไหมครับว่าร่างกายของคนเราเนี่ยมันมีความซับซ้อน ค่อนข้างมากพอสมควร และทั้งหมดเนี่ยก็คือเรื่องเล่าจากร่างกายประจำสัปดาห์นี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ผมก็ขอลาไปก่อน สัปดาห์หน้าเรามาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ The Doctors Variety ในวันนี้ครับที่เรามาฝากกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการผ่าตัดด้วยกล้องนะครับคงทำให้หลายๆคนรู้สึกสบายใจมากขึ้นว่าเรามีทางเลือกและการผ่าตัดจากนี้ก็คงจะดูไม่น่ากลัวอย่างที่เคยนะครับแต่ไม่ได้แปลว่าเราดิ้นแบบนี้แล้วใช้ชีวิตประมาทเพราะรู้สึกว่า ตัดเมื่อไหร่ก็ได้ง่ายๆมีเจ็บหายแน่ๆเลยนะครับยังไงก็คงย้อนกลับไปเรื่องเดิมนะครับการป้องกันดูแลรักษาสุขภาพที่ดีที่สุดน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีสุดในการดูแลสุขภาพของทุกๆคนนะครับที่ดร. Variety ฝากเอาไว้ด้วยมีคำถามอะไรหรือมีเรื่องไหนมุมไหนทั้งในส่วนของตัวโรคเองทั้งในส่วนของวิธีการรักษาสารพัดสารพันเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพฝากเรามาให้เป็นการบ้านของรายการของเราได้ที่ drvariety@gmail.com เราสัญญาว่าจะหาคำตอบพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ